สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านวันนี้กับผม Arm'Beyond ครับวันนี้เราอยู่กับเกม Marvel Rivals เช่นเคยวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นตัวละครที่เล่นง่ายมากๆแล้วก็ผมเนี่ยถนัดที่สุดแล้วเท่าที่เล่นมานั่นก็คือตัวของ Punisher ครับเดี๋ยวเราไปดู Punisher ในเกมกันเลยเอาละครับเราก็เลือกไปทางของ Punisher เลยเป็นตัวละคร ดี พี เอส นะครับแล้วก็เล่นง่ายสุดแล้วที่ผมจับมายิงๆอย่างเดียวไม่มีอะไรเลยแล้วก็ ตัวละคร mechanic ค่อนข้างง่ายครับเล่นสนุกด้วย เดี๋ยวไปลุยกันเลยไม่รู้ชนะหรือแพ้ มีมีตัวแทงนะครับมีครับคนเลือกกัปตันอเมริกามาแล้วแล้วก็มี Winter Soldier มาด้วยเราได้ buff พิเศษไหมเนี่ย อ่าถ้าเขาเลือกมาเราจะได้ buff พิเศษนะครับกระสุนไม่จำกัด อ้าวเขาไม่ได้เลือก อันนี้มา Winter Soldier มาไปลุยกันเลยในเกมครับเดี๋ยวไปดูกันเลย ข้ามไปเลยเรา เนี่ยครับ skill ก็ไม่มีอะไร skill แรกก็เป็นการยิงธรรมดาครับ แล้วก็ skill ที่สองเนี่ยอ่า skill shift เนี่ยจะเป็นการดึงสลิง ทำให้เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้เร็วๆนั่นเอง ก็เอาไว้หนีได้ด้วย อ่าเราแล้ว skill E เนี่ยมันสามารถตั้งป้อมได้นะครับเท่มากสำหรับ Punisher แล้วก็ยิงแบบลากหัวคมๆเลยน้องๆ เดี๋ยวเราไปหาที่ตั้งป้อมดีๆก่อน เดี๋ยวทำทางหนีทีไล่ไปก่อน ปั๊บอ้าวยิงไม่โดน อ้าว อ่ะขึ้นได้แค่นี้ก็ไป เดี๋ยวเราหามุมก่อน มุมนี้แหละตั้งป้อมเลย เนี่ยยิงรัวๆครับ ยิงเลยล็อกหัวล็อกหัว แตกเรียบร้อย เขาไม่ยอมออกมาจากบ้านครับแล้วก็ยิงรัวๆไป โอ๊ย โอ๊ยยิงโดนเราด้วยโอ๊ยโอ๊ย <chuckles> หลบหลบหลบหนีหนีดีกว่า อืมไม่ยอมออกจากบ้านเลยเว้ย เขาไม่ยอมออกจากบ้านก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาก็ดันดันดันไอ้ตัวรถมาไม่ได้เหมือนกัน เนี่ยเราอืมอืมยิงยิงสไปเดอร์แมนยิงสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนร้าย อึบ เฮ้ยยิงลวดผิดไปลุยลุยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเลือดเหลือน้อยแล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ลากลากหัวสไปเดอร์แมนลากหัวสไปเดอร์แมนลากหัวสไปเดอร์แมน ลากหัวสไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนร้ายเหรอมีใครมาอีกไหมเนี่ยอุ๊ยอะไรวะแวบๆอุ๊ยเรียบร้อยได้ kill เฉย ดึงดึงดึงลวดไปครับดึงสลิงไปเฮ้ยไม่ขึ้นไม่ขึ้นอุ๊ย มันยิงลูกโอ๊กมารัวๆเลยเว้ย ฮึบไปขึ้นด้านบนเรา ฮึบสไปเดอร์แมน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  ลากเลยลากเลย เอาลากไม่ให้เขาออกจากบ้านนะครับ อุ๊ยอุ๊ยป้อมแตกมันเล่นอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะมัน แมนติสฮิวเราอยู่ครับ มันไม่ยอมออกจากบ้านเลยทุกคน ยิงยิงยิงดักยิงดัก ไปลุยดีกว่า เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย Black Widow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  ลากหัว Black Widow อะไรเนี่ย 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 ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น อุ้ย อุ้ยอุ้ยที่ยืนเราแตก หลบครับหลบหลบไปเอาเลือดก่อน ฮิวเลือดเรียบร้อย เริ่มดันมาแล้วครับ อะไรใครใช้อะไร Punisher ครับ Punisher อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราจะตาย เราสามารถกดคลิกขวายิงระเบิดได้ครับ ไป หลบหลบหลบครับ เอาเราเดี๋ยวเราตั้งป้อมยิงเลย อืมยิงรัวๆยิงดัก ยิงดัก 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 ไม่รู้ยิงโดนใครไหม หึมีใครมาหรือเปล่า กด บี ดูได้นะครับว่าพังอะไรได้บ้าง อันนี้พังสะพานได้ เฮ้ยเฮ้ยมีตัวอยู่ด้านหลัง ตัวอะไรวะ ยิงเลย ยิงรัวๆยิง ยิง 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 ยิงไม่โดนด้วย เฮ้ย มีใครอยู่ด้านหลังหรือเปล่า ยิง ยิง เฮ้ย กัปตันเราครับ หรือว่ากัปตันฝั่งตรงข้าม อืออือ Black Widow ลากหัวผมเมื่อกี้ ยิงตัวฮิวเขาก่อน เก็บ เก็บตัวฮิว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม Black Widow Black Widow ตั้งป้อมได้ไหม ฮึบผมตั้งป้อมได้แล้ว เรียบร้อย มาดี อืม Black Widow Black Widow จะอ้อมครับ กระโดดเก็บ Black Widow ก่อน Black Widow Black Widow เรียบร้อย Black Widow แตก เรามี skill ulti แล้วครับ ลากไปเลย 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 มันป่วนชิบหายเลย อืมลาก ลาก ลากคืน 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 ไป ตั้งป้อมเรา เนี่ยเล็งตรงนี้แหละ มุมอับ โดนใครไหมวะเนี่ย มาดี ออกมาดี ออกมาดี Black Widow ออกมาดี ตานี้ไม่ค่อยบูเลยครับ ไปล้วงดีกว่า ไปทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ น่าจะทางนี้ ขึ้นด้านบน ตายไหมเนี่ย Punisher อุ๊ย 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 Hela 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 แรงมากครับ อือ ๆ ๆ ลากหัว Hela อุ๊ย ๆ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  จะตาย อุ๊ย โดนล้วงหลัง แต่ว่าเกิดมาใหม่ได้ โดนอะไรวะ โดนใครล้วงมาเมื่อกี้ ไป อือ ๆ ๆ ตัวอะไรมาวะเนี่ย เรียบร้อยชนะ งง ๆ อะไรวะ เดี๋ยวตานี้มันไม่ค่อยได้บู๊ เดี๋ยวตาหน้าแล้วกัน ไม่ค่อยได้บู๊อะไรเลยตานี้ ก็เป็น Mantis ได้ครับ ตาย ศูนย์ ไม่ค่อยมันเลยตานี้ ไป เอาตาต่อไปเลย เราเป็นฝั่งอะไรเนี่ย เราเป็นฝั่งบุก โอเค ยึด ยึด ยึดฐานครับด่านนี้ ยิง ยิงได้ ยิง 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 เออ แล้วก็ Punisher มันเปลี่ยนปืนได้นะครับ ถ้า ถ้ามาใกล้ ๆ เราสามารถเปลี่ยนเป็นลูกซองได้ เนี่ย ลูกซองก็แรงเหมือนกัน ถ้ามาใกล้ ๆ แต่ว่าเราใช้ปืนกลครับ แรงมาก ไม่ได้แรงหรอก มัน มันไม่มี decoy เลยเนี่ย เนี่ย มันนิ่งมากปืน ไป ลุย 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 ดึงสลิงไปเลยครับ รูดไปเลย ปึ๊บ ตั้งป้อมตรงนี้เลยไหมล่ะ ตั้ง ตั้งตรงไหนดีวะ ตั้งตรงนี้ก็ได้ มา นั่งยิงมันอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ย แหลก แหลก นี่ นั่งยิงมันอยู่ตรงนี้แหละ นั่งมันยิง ยิงมันอยู่ตรงนี้แหละ นี่ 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 เข้าหัว เอามาดิ เฮ้ย เฮ้ย โดนล้วง โอ้ย โดนแมนติสล้วง เรียบร้อย Wolverine เรา ไป ลุยต่อ ดูก่อน มีตัวล้วงไหมทีมเรา มี Wolverine ครับ รูดสลิงไป แมนติสล้วงผมเมื่อกี้ อุ้ย โดน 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 ยังเข้าไม่ได้ครับ ยิง ยิง ยิงสะกดไปก่อน เข้าไม่ได้เลย ต้องหา หา หามุมก่อน อ้าว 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 ยิงฉลาม ยิงไปเลย Punisher ฉลามแตก อะไรวะเนี่ย Doctor Strange เฮ้ย มีคนยิงเรา ด้านหลัง Mantis เยอะ มา ลูกซอง มาลูกซอง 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 โอ้ย ไม่ไหว Mantis รัวผมรัวๆเลย มา เป็นไซรัสแล้วผม ใช่ไซรัสไหมวะ ใช่แหละ ไซล็อก เออ เรียกไซรัส ไซล็อก ไปเราไปล้วงเอาคืนบ้าง โดนล้วงรัวๆไม่ไหว ไปล้วง Mantis รัวคืนบ้างครับ ไซล็อกมัน มันความยาก ห้า ดาวนะครับ แต่ว่าผมว่ามันเล่น เล่นง่าย แล้วก็ skill มันแรงด้วย แรงมากด้วย เนี่ยครับ เนี่ย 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 ยิงแป๊บเดียวจะตายแล้วเนี่ย เอา Moon Knight หายไปไหนฮะ เนี่ย Moon Knight ครับ ล้วง Moon Knight ล้วง Moon Knight ล้วง Moon Knight เรากด E หายตัวได้นะครับ มันจะวิ่ง มันจะวิ่งทำไม Moon Knight เอ้ย มันหายไปไหนวะเมื่อกี้ ก็นัวมากทีมเราไป ลุยต่อ ลุยต่อ เกือบฆ่า Moon Knight ได้แล้วเมื่อกี้ นี่งั้นเราไปล้วง ล้วง Moon Knight ดีกว่า นี่ นี่เรียบร้อย <laughs> ล้วง Moon Knight นี่ Doctor Strange Doctor Strange Doctor Strange เหรอ Doctor Strange เหรอ บินหนี บินหนี โอเค เราได้พื้นที่แล้วครับ อุ้ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ของเขา บินขึ้นไปล้วงเลยครับ ตัวอะไร อุ้ย เฮ้ย ไซรัสเหมือนกัน โอ้ย เกือบตาย โอเค Star-Lord เก็บได้ หายตัวไปครับ เดี๋ยวเราไป ulti กลางวงเลย ulti ใส่พระแม่แล้วกัน เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน เฮ้ย เรียบร้อย โดนอยู่ ขึ้นไปด้านบนเลย หา หาเหยื่อ หาเหยื่อก่อน หาเหยื่อก่อน อ้อม อ้อม หาเหยื่อ อุ้ย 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 โดนยิงตูด โดนใครยิง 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 Punisher ยิง หายตัว หายตัว เฮ้ย Doctor Strange Doctor Strange Doctor Strange โอ๊ย บินหนีก่อนครับ บินหนี บินหนี โอ้ย ไม่ไหว น่าจะแพ้ตานี้ผม ทันไหมเนี่ย ไม่น่าทัน โดนล้วงเยอะเกินครับ ตานี้ไม่ไหว เปลี่ยนตัวเป็น Punisher เหมือนเดิมแล้ว เล่นตัวเราถนัดดีกว่า ไป ลุย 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 ล็อกได้ไหมเนี่ย ถึงไหมเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ โหนไปเลย ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย อะไรข้างๆ โอ้ย โดนล้วงอีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวรอ รอทีมเราก่อนครับ ไม่ไหว เข้าไปตายทีละตัวแบบนี้ ดูก่อน เดี๋ยวรอทีมเรามาก่อน เฮ้ย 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 โอ้ ไม่ไหวอะ โดน Black Panther ผมเล่นไซรัสดีกว่า ไม่น่าไหว โดน Black Panther ไม่ได้ยืนเลย Punisher เหมือนเดิมนั่นแหละ เราต้องหาที่ตั้งป้อมดีๆครับ ประมาณนี้แหละ มา ตั้งป้อมเลย หวังว่าจะไม่มีใครล้วงเรา ยิงใครวะเนี่ย นี่นี่นี่ยิงยิง Scarlet Witch อืมอืมไซรัสอืมอืมมาดีไซรัสนี่ ป้อมยิงหมดแหละ Black Panther Black Panther พิ้วมากครับ โคตรพิ้วเลย โคตรมันจะพิ้วไปไหนเนี่ย อ่าเปลี่ยนเป็นลูกซองครับ ยึบกระโดดได้ไหมอืมทำไมสลิงผมไม่ขึ้น อ้าวสลิงบั๊ก โดดไปโดดมายิงไม่โดนยิงไม่โดนโอ้ย เปลี่ยนปืนดีกว่า แหลกด้วย โอ้ยโอ้ยโดดโดดโดดไซรัสปาด โอ้ย Black Panther ก็โดดไปโดดมา โอ้ย โอ้ยเยอะเกิน อะไรของมึงเนี่ย โอ้ยไม่ไหว ไม่ไหว Punisher ไม่ไหวตอนนี้ โอ้ยอะไรไม่รู้โดดไปโดดมา ไปเล่นไซรัสบ้างดีกว่าเรา ไปล้วงเขาดีกว่าหลบก่อนครับหลบก่อน โดนรัวๆเลย เตอร์สเต็ง เอาดิเอาดิเอาดิด็อกเตอร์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 อืมยิงรัวๆเอาดิเอาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิโอ้ยโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วโอ้ยไม่ไหวมันเกือบตายแล้ว <chuckles> มันเก่งจังวะโอ้โดนคนช่ำแบบสอนวิชาเข้าไป เอาไงดีวะ ไม่ไหวเลยตานี้ผม แพ้ไหมวะเนี่ย เฮ้ย ฉลามไอ้หลาม hitbox มัน โคตรเล็กเลยครับ ฮึบ เอาดีเอาดีถึงเวลาเกิดแล้ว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 นี่เอาดี ถึงเวลาเกิดแล้วอืมสร้างวีรบุรุษบุรุษทุย อืมยึดฐานเลยครับ เอาดีมีอันติอย่างงี้ก็จบดี เล่น Punisher ไม่ออกเลยผมตายโดนล้วงแบบกระจายเลย อืม อืมอืมอืมยิงไป ยิงไปครับอุ๊ยอุ๊ยโดนล้วงคืนโอ๊ยโคตรแรงโดนอันติคืนครับ ชนะไหมวะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องรีบไปเติมเพื่อนครับ ชนะไหมวะ ชนะไหมวะ เหลือตัวเดียวแล้ว โคตรตึง น่าจะชนะแหละ โอเค ชนะ เดี๋ยวด่านสุดท้ายครับ อย่างตึงเลยเกมนี้ เฮ้ย ตาแรกแบบชิวๆ แต่มาตานี้โคตรตึง อ่า เอาไงดีวะ ไซรัสต่อหรือ Punisher มา เราเชื่อมั่นใน Punisher ลอง ลองต่อ น่าจะไหวอยู่มั้ง Punisher มันต้องมี มีตัวแทงค์ให้เรายืนครับ แต่เกมนี้ตั้ง ตั้งป้อมยากมาก เรา เราไม่ควรตั้งป้อมครับ เพราะว่าโดน โดน Black Panther ล้วง โดนไซรัสล้วง ค่อนข้างจะเล่นยากครับตานี้ แล้วก็ Black Panther ก็เป็นด้วย กระโดดพุ่งไปพุ่งมา แม่งจับตัวไม่ได้เลย ไป ลุยกันเลย เดี๋ยวเราดึงไปตรงไหนดี ถึงไหมวะเนี่ย อ่ะ ถึงอยู่ ไปพร้อมเพื่อนเลยครับ เดี๋ยวเราไปเป็นหมู่คณะ ไป ตั้งป้อมเลยเรา นี่แหละ จุดนี้แหละ ยิงยาวๆ เฮ้ย ไอ้ด้านบน มี มีตัวฮิวไหม ฮิวให้หน่อย โอเค สวย ลงไปลุยด้านล่างดีกว่าเรา มูไนท์ มูไนท์ เอามูไนท์ ไม่มีใครยุ่งกับเราครับ เฮ้ย มี มีแล้ว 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 โอ้ย โดนไซรัสล่วงอีกแล้ว เฮ้ย ตกลง ผมไม่อยากเล่นไซรัส ผมอยากเล่น Black Panther เอ้ย ไม่ใช่ ผมอยากเล่น Black Panther ผมอยากเล่น Punisher โดนไซรัสล้วงรัวๆเลย ไปยืน ยืนเอาแต้มครับ ยิง อืม เอ้า ปลาฉลามหายไปไหน เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย ปลาฉลามหายไปไหนมัน <laughs> โอ้ย ทุเรศจัด แม่งเอาผมตายไปพร้อมกันเลย เออ อุบาทเกิน ไหวไหมวะเนี่ยทีมเรา ไป ดึงต่อ ดึงต่อได้ไหม มา ยืนเอาแต้มมาครับ อุ๊ย เฮ้ย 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 มูไนท์ เอ๊ะ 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 ไม่ได้หรอกไอ้น้อง ปลาฉลาม ไอ้ปลาฉลาม ฉลามเวน ปลาฉลามเวน เฮ้ย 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 อะไร อะไร ใคร ตั้งป้อมอีกแล้วครับ มีใครมันล้วงผมไหมเนี่ย อืม ยิงดัก ยิงดัก โอเค สวย ยืนยาวๆไปครับเรา เพื่อนแทงไป เดี๋ยวเรายืนเอาแต้มไป ยาวๆ เพื่อนเริ่มตายแล้วครับคนสองคน ไม่มีใครอยู่กับผมเลยเหงามาก ยิง ยิงรัวๆ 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 โอ๊ย แตก เอ้ย แตก แตก หลบ หลบ หลบก่อนครับ เหี้ย แม่นจัด แม่นจัด อืม ได้หนึ่งตัว สวย โอ๊ย โอ๊ย โดนฮอกอายยิง อืม เนี่ย เรียบร้อย ตัวล้วงเราเยอะครับ จบ ถ้าวูล์ฟเวอรีนล้วงให้เนี่ย จบเลย น่าจะชนะแหละตานี้ เรียบร้อย ชนะแบบ easy เรียบร้อยครับ เกือบไม่ได้รีวิว Punisher เรา ไป สองเกมตึงๆ ในเกมที่สอง เกมแรกแบบชิลมาก กัปตันเราได้ครับ เดี๋ยวไปดู เอ็ม วี พี กัปตันก่อน ไหน เอ็ม วี พี กัปตันดูซิ กัปตันได้ เอ็ม วี พี ตรงไหน ไปแล้วครับ วิ่งไปแล้วครับ สตีฟโรเจอร์ของเรา วิ่งมาจากบ้านครับ เรียบกระโดดใส่ปลาฉลามครับ หนึ่งที เรียบร้อยโยนโล่ใส่ โอ้โห ลุยกลางวงเลยนี่หว่า เรียบร้อยครับ วิ่ง วิ่งหา เออ ฮอกอายโยนโล่ใส่ฮอกอาย ฮอกอายล้มนอนไปกองกับคุยกับรากมะม่วง ต่อยฉลามต่อครับ วิ่งไล่ไม่ลดละฉลาม กระโดดต่อยอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยฉลาม เกือบไม่ตายครับ ฉลามไม่ตาย เรียบร้อย วิ่งรัว ทำไมไม่เป็นเราวะ เอ็ม วี พี ไหนดู เอ็ม วี พี เราดิ นี่ เดี๋ยวมาดู เอ็ม วี พี ปวดตดกันบ้างครับ ปวดตดมาตั้งแต่บ้านยังไม่ได้ ยังไม่ได้ออกเลย เนี่ย แน่นอนว่าต้องเป็นไซรัสครับ เอ็ม วี พี ครั้งนี้ สวยจริงจังหวะนี้ เดี๋ยวพุ่งชนแบบ เก็บรัวๆ เก็บรัวๆ สองตัวครับ เหมือน เหมือนมารีวิวไซรัส เอาละครับเพื่อนๆ สำหรับเกม Marvel Rivals เนี่ยก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมากๆเลยนะครับ ส่วนการรีวิว Punisher ที่ไม่ได้รีวิว Punisher เนี่ยก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับ